ของฝากจากญี่ปุ่นอีกแล้ว อันนี้จะเป็นเหมือน กุริโกะเมล่อนไหม เดี๋ยวแกะดูนะคะ ทำดีดีเนาะ พอแกะเสร็จนะ ถ้าเรากินไม่หมดนี่นี่มันมีที่ปิดอย่างนี้ด้วย โอ้อะไรจะดีขนาดนั้นเฮ้ยมันเป็นแท่งแบบนี้ นี่ทุกคนมันเป็นแท่งแบบนี้ อ่าเดี๋ยวเราเอามาหนึ่งแท่งแล้วเดี๋ยวมาทาบดู ว่ามันจะเท่าไหม โห ถ้าจะเป๊ะเลยไหมเนี่ย แกะมาแล้วนะ มันเป็นแบบนี้ นี่เขาบอกตรงนี้โอเพนด้วย ยังไงอย่างนี้เหรอ อืม ตื้อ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  นี่ นี่ โอ้โห ดูดิ ทาบเลยนะ ทุกคน ดูไม่ออกเลยค่ะว่า อันนี้คือ ของจริงหรือในกล่อง ดูดิ โห สุดยอดอะญี่ปุ่นอะเอานะ เอายกออกนะ แทง ดูดิ <laughs> เดี๋ยวเชื่อเนาะ